ใครอยากมาพักกายพักจิตก็เข้ามา
ครับ
บริการ ทุกระดับ
อืม
เดี๋ยวหลวงพี่เขาจะปลูก เพื่อที่กินได้จะปลูกไว้
ครับ ตอนนี้ก็จะขุดสระ
ปลูกไว้กินไง
ทำโคกหนองนา อืม
นี่เอา ที่วังเหนือก็ทำแล้ว
ครับ
ทำเสร็จแล้ว
โอ
กำลังจะป้ลูก
เลี้ยงกระต่ายแล้ว
โอ้โห วังเหนือเร็วมากเลยจักรพรรดิก็ขึ้นเขาไปแล้วตุ๊ ขึ้นไปขึ้นเขาถึงเขาแล้ว
ครับ
20หน้าต่าง20กว่านั่นน่ะ
โอ้
ไม่เกิน2 ปีเป็นรูปแล้วนะไวกว่านี้อีก
ครับ โอ้แต่ที่นี่
หลังที่นี่อีกแต่ที่นู่นไวกว่า
10 เมตร แต่ว่าเป็นพิมพ์
ที่นั่น 24 เมตร
ครับ อืม
แต่เป็น อย่างนี้แหละแต่เป็นพระศรี
ครับ
ทรงเครื่องแบบพระศรี
อืม
ทรงเครื่องเต็ม
24 เมตร
ใช่
แล้วก็มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู
ยังไม่รู้
อืม
เอาจักรพรรดิไปก่อน
เอาจักรพรรดิก่อน
ถ้า จะไปแล้วฐาน ขึ้นฐานนะจะไปขึ้นฐานแล้ว10 เมตร
10 เมตรเหมือนกัน
ใช่เหมือนอย่างนี้แหละ
อ๋อ ต่อจากที่นี่เลยไหมครับ
ไม่ น่าจะช่างปั้น
อ๋อตรงนั้นใช้ปั้น
ช่างปั้นมาจาก ธรรมตอง
ครับ
ยังไม่ไปคุยเขาเลยเนี่ย เขาจะรับปั้นมา
อ๋อ แต่ที่นี่จะเป็นหลวงปู่เป็นจักรพรรดิข้างล่างจะเป็นถ้ำไงครับ
เป็นถ้ำฮะหลวงพี่เขาจะทำถ้ำไหม
จะทำถ้ำ
ใช่
อืม ครับ อ่า เขาบอกว่าเวลาเขาสวดจักรพรรดิเนี่ยเขาเดินสวดไปสวดมานะครับหลวงตา อยู่ๆมันก็ปวดหัวนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสวดไตรสรณคมบ้าง แบบนี้เขาถูกไหมหรือว่ามันต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อให้อาการปวดหัวนั้นมันหายไปเวลาสวดเนี่ยครับ
มันไม่เกี่ยวกับบทสวดนะปวดหัวเนี่ย ในบทสวดไม่มีอะไรนะตุ๊
ครับ
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระศิวลีแล้วก็มีเกี่ยวกับพุทธศาสนาแค่นั้นมี ถ้าสวดแล้วปวดหัวแสดงว่าเป็นกับบทสวดแล้วเป็นกับตัวเองแล้วแหละ
ครับ
สวดให้หยุดปวด
อื
อย่าหยุดนะ
ม ครับ
มีปัญหาเรื่องหัวแน่นอนเลยในอนาคต
หรือว่ามีวิญญาณมีอะไรมาบีบมากดหัวหรือเราต้องแผ่ต้องอธิษฐานอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ
มันก็มีอยู่ เรายังเช็คไม่ได้
อืม
มีนะมีสารพัดแหละ
ครับ แล้วอย่างการที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับหลวงตาเราจำเป็นต้อง กรวดน้ำทุกครั้งหรือเปล่านะครับ การกรวดน้ำหมายถึงอะไร
ถ้าจะกรวดน้ำก็ต้อง ให้เทวดาแถวนั้น เป็นพยานในสิ่งที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย
ครับ
ให้เขาเป็นพยานกันนี่นะทำว่าตรวจน้ำ
แต่ถ้าไม่มีน้ำให้กรวดล่ะครับหลวงตา
ไปกวดทำไมล่ะ สมมติว่าตู้มีสตังค์จะไปแจกคนหนึ่งตู้ต้องไปเอาน้ำไปด้วยไหม เขาแจกเลยก็หมดเรื่อง
ให้ก็ให้เลยครับ อืม
เรื่องของน้ำคือเรื่องของพระแม่ธรณี
ครับ
พระแม่ธรณีเรื่องของโพธิสัตว์เขา เวลาเราอธิษฐานเขาย้ำให้ เทวดาแถวนั้นน่ะ เป็นสักขีพยานในสิ่งที่เขาทำมา
เป็นสักขีพยาน
ใช่
ครับ
เป็นพยาน
อืม
ไม่ได้ปรารถนาอะไรปรารถนาเป็นพระเจ้าอนาคต
ครับ คุณแม่เสียชีวิตโดยการที่ฆ่าตัวตายครับหลวงตาเขาถามว่าเราสวดมนต์แผ่ให้คุณแม่เนี่ย คุณแม่จะได้รับไหม
ก็ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่
ครับ
เขาก็น้อมมารับอ่ะ
คนฆ่าตัวตายนี่ต้องเกิดจากกรรมยังไงครับหลวงตา
เกิดจาก ทุกข์เกิดจากความทุกข์ถ้าปัจจุบันนะ
ครับ
ถ้าไม่มีอดีตก็ ทุกข์หนักอ่ะ อยากหนี
หาทางออกไม่ได้
ไม่เข้าใจเรื่องวิญญาณภพวิญญาณ
ครับ
ภพวิญญาณเป็นภพที่ลำบากกว่าภพมนุษย์โลกวิญญาณ
อืม
เพราะมันเป็น อารมณ์เดียว เปลี่ยนไม่ได้
ครับ
สุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์ หมดสุขหมดทุกข์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่
อ๋อ
มนุษย์นี่มีหลากหลายอารมณ์เพราะมีธาตุ มีรูป รูปนามนั่นแหละ
ครับ
มันต้องเข้าใจก่อนนะนี่คือฐานจริงๆนะ
ฝึกให้เข้าใจฐานก่อน
ไม่มีฐานมันไปไม่ได้หรอก
ครับ
มันขี้เกียจ ไม่เข้าใจฐานก็ขี้เกียจแล้ว
ครับ
ฝึกไปสักพักเบื่อแล้ว เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นอะไรไม่รู้
อืม เพราะเขาคิดว่าอย่างตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยมีปัญหาเยอะมีความทุกข์หาทางออกไม่ได้คิดว่าฆ่าตัวตายแล้วมันก็จะหมดปัญหาทั้งหมด
ถูก
หมดไหมครับ
ไม่หมดยาวตกภูมิยาวไกลเลย
โอ
เวลามีทุกข์ข้างหน้า
้
ในอนาคต ทุกข์ขึ้นแบบเดียวกันก็ฆ่าอีกแล้ว
ที่ว่ามันเคยมีเชื้อไว้
ถูก
อืม
มีพลังงานไว้บันทึกไว้ เราบันทึกตั้งแต่เด็ก
ครับ
จำความได้เราบันทึกแล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง แต่มันเป็นโรคไง
อืม
แต่มาที่เขาเรียนที่คนนั่น โรคนั้นละ ตายแล้วเอาเราไปได้ไหม ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลย ปัญหาอย่างเดียวยุคนี้นะ โรคระบาดเนี่ยอย่าให้มันเป็นก็แล้วกัน
ครับ
โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจอะไรพวกนี้ถ้าเป็นแล้วก็ ทุกข์ เป็นกังวลเป็นทุกข์ตลอดเวลา ดังนั้น สวดมนต์ไว้ดิอย่าให้มันมา
ครับ ถ้าเราเข้ามาฝึกสวดมนต์มาฝึกกรรมฐาน ก่อนโรคเหล่านี้มัน
ไม่เกิดนะ หลวงตาเชื่อว่าไม่เกิด
ไม่เกิด
ใช่ไอ้ที่เกิดเกิดเพราะสวดแล้วไปเอามาอีก
ไปดึงโรคมาเอง
อ้าวก็ถูกแล้วสวดชั่วโมงหนึ่งพอ ชั่วโมงไม่สวดก็ไปดึงมาเองนะ
ครับ
ช่วยเหลือไม่ได้
อ๋อ
ขึ้นมันไม่ติดต่อ ขึ้นบทสวดไม่ติดต่อ
ครับ คำว่าติดต่อของหลวงตาเนี่ยครับ
อ้าวทุกสวดมนต์ปั๊บลุกขึ้นไปก็แผ่ไปที่ พิจารณาไปที่ บันทึกไปที่โมทนาบุญไป แผ่ไปเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียง
อ๋อ ครับ
เชียงที่เปลี่ยนอิริยาบถกันนั่นเองแล้วก็สวดไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
ยิ่งนักบวชอะพวกชีพวกพระเนี่ย
ครับ
ถ้าทำจริงๆอะไม่กี่ปีหรอก
มีเวลา
คุยกับผีได้อยู่แล้ว
ครับอืม
ถ้าทำจริงนะ มันไม่จริงอ่ะเดี๋ยวก็เผือกนู่นเผือกนี่เอาไปไหนก็ไม่รู้มั่วหมดเลยบางคนบวชได้ 2-3 เดือนนะ จะไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณนะไปเจอผีเข้าถอยอีกแล้ว
อ่า
ไม่มีฐานไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะ
อ๋อ อย่าเพิ่งไปปรับภูมินะครับปรับตัวเองก่อนนะครับ
ไม่เข้าใจ ผีจะ เล่นงานเราเดียว ไปเจอผีที่มันเป็นคู่กรณีในอดีตนะ
สู้มันไม่ไหวนะ
ถ้าเกิดมีนะ มันเล่นนะดีจะไปกับหลวงปู่
ครับ อ๋อ
หนักเป็นเบาหน่อย
ครับ
เพราะไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันไม่รู้เราอยู่ไหนมีไม่มียังไม่รู้ ถ้ามันมีเนี่ย
อืม
คนที่จะเล่นเราได้คือสัมภเวสีเปรตอสุรกาย
ครับ
ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเขาก็ไม่ทำแล้ว
อืม
ถ้าเป็นมนุษย์มันก็จะเจอกันหรือเปล่าไม่รู้เลยใช่ไหม ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย ระวังนะ วัฏจักรวัฏวนมันขึ้นมาอยู่แล้วทุก มันขึ้นตลอดเวลา เวียนไปเวียนมา การเวียนว่ายตายเกิดไง
คือมันขึ้นมาเนี่ยมันจำได้เลยเนาะแต่ว่าคนไหนเคยเล่นมันไว้เคย
โอ้ ทำไมจะจำไม่ได้ ทุลองตั้งแต่เรียนหนังสือเน่ะเจอดูยังจำมันได้เลย
ไอ้คนนี้เคยมีเรื่องกันตั้งแต่เด็กอะไรก็ไม่ชอบกัน
ถูกแน่นอนเลยจำแม่น
อ๋อ
ทุต้องถอยออกมาแล้วห่างๆมานะ
อืม
ไปเจอมันเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรคุ้มครองนะ
ครับ
ไม่มีแบ็คเนี่ยมันเล่นตายนะทุก
แล้ววิธีการที่เราจะเตรียมตัวได้ดีที่สุดก็คือมา
ห้อยพระไว้ อย่างน้อยๆพระท่านก็
ครับ
อยู่กับเรา
แล้วจำเป็นต้องพกอาวุธไหมครับหลวงตา
พระขันเหรอ
ครับอย่างพระขันอย่างจักรอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าไม่เข้าใจกันน่าจะพกไว้อยู่นะ เพราะเป็นอาวุธที่ผีเห็นแล้วมันก็เห็นเหมือนตำรวจพกอาวุธอ่ะนะ
ครับก็มีเกรงๆบ้าง
มันไม่กล้า
อ๋อ
มันเห็นมันก็ไม่กล้าแล้ว
ครับ หลวงตาบอกว่าจักรเนี่ยเป็นอาวุธที่ไว
โอ้โหจากไม่ใช่ธรรมดาตุ ทำลาย สูงมากเลย ตัด ไปโอ้โห
ครับ
เนี่ย ลาบไปหน้ากองนะ
จักรนี่ถือว่าเป็นอาวุธของจักรพรรดินะครับ
ใช้ประโยชน์มากที่สุดอะ ครูให้อยู่ในกรอบ
ขู่
อยู่ในกรอบของศีลธรรม
อย่างในยุคพระจักรพรรดิเนี่ยพระจักรพรรดิมีอำนาจหน้าที่อะไรครับหลวงตา
ไม่มีหน้าที่อะไรเกิดมาเพื่อต้องการ ไปตีเมืองเขา ไปยึดเมืองเขา
ครับ
ไปยึดทั่วแหละ ยึดเสร็จแล้วก็ ต้อง ปกครองโดยธรรม บังคับให้อยู่ในศีลธรรม
ครับ
แค่นั้นแล้วก็คืนเขาไป <laughs> คือต่อว่าอายุมนุษย์แค่นี้เอง
อ
ยุคจักรืพรรดินะ
ม
อาจจะไม่เข้าใจนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจต้องฝึก
ครับ
มันมีทิ้งไว้อยู่ในอดีต ไม่สูญหายไปไหน มันพิสูจน์ได้อยู่ทุก
สวดมนต์แล้วเห็นภาพเนี่ยหลวงตาเป็นคน นุ่งโจงกระเบนแล้วก็ผมสั้น ทรงกระทุ่มนะครับเขาบอกเขาเห็นเยอะมากเลยแต่ว่ามันมีอยู่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งคือหันมามองเขาแบบหน้าตาเหมือนแบบไม่ค่อยพอใจเอาเรื่องเอาราวแล้วภาพนั้นก็ติดตาเขาไปแบบพักใหญ่เลย
ก็ถูกแล้วนั่นคือคู่อาฆาตกันนะ
อ๋อ
แย่งตำแหน่งกันแล้วนะ
เนี่ยแต่
เอา
ทำไม
ก็แย่งตำแหน่งกันไงทุก
ครับ
เหมือนกับ เราทำงานเนี่ย ใช่ไหมมันก็แย่งกันเนี่ย
แย่งกัน เป็นใหญ่
มันแย่งกันทุกยุคทุกสมัยมีมนุษย์อะ
ครับ
ลองตู้เป็นใหญ่เนี่ย ตู้เป็นใหญ่เขาก็แย่งตู้อยู่แล้วล่ะ
คนก็ เขาก็อยากเป็นใหญ่
ใช่
เขาต้องจัดการเรา
ใช่
โอ
ประมาณนั้นแหละ
้ แล้วเห็นเรื่องราวเหล่านี้เราต้องทำยังไงครับหลวงตา
มันก็ต้องแผ่ต้องเอาโหสิกรรม วิญญาณเนี่ยเขาเข้าใจอยู่นะ คุยเขาได้นะคุยกับผีเนี่ยคุย รู้เรื่องกับมนุษย์หน่อย
อืม
เพราะผีมันมีคลื่นเดียว
ครับ
มีคลื่นเดียวไม่มีคลื่นอื่น
<laughs>
<laughs> ถ้าตกภูมิก็อยู่ในนั้นน่ะไปไหนไม่รอด
ครับ คือเขามาให้เห็นเนี่ยถือว่าดีแล้วนะเรายังมีสิทธิ์แผ่ให้เขาได้แต่ถ้าเขาไม่มาให้เราเห็นเนี่ยเขาเล่นเราเลยเนี่ยถือว่าเขาโอ้โห
ได้ฮะ โอ้แน่นอนนะ เราไม่รู้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เห็นแต่บางคนไปเอาเห็นหลังไวๆแล้ว ตายแล้ว
อุบัติเหตุ
ไม่มีสาเหตุ
ครับ
บางครั้ง เจอบ่อยฮะ บางวิญญาณไม่เห็นแล้วมันหัวเราะชอบใจเลย รถหงายท้องเลย
รถคว่ำ
กูรอมึงมานานแล้วว่างั้น
ครับ แล้วอย่างนี้มันไม่ต่อกรรมกันไปอีกเหรอครับหลวงตา
อ้าวมันจะไปขนใจยังไง
มันแค้นนะครับ
โอ้โหทุก คน มันโกรธนะฮะ
ครับ
โกรธบ่อยๆทำให้มันโกรธบ่อยๆ โกรธบ่อยมันอาฆาตไหม
อืม
โกรธทุกวันนะเอา
ครับ
ด่ามันทุกวันว่ามันทุกวันมันก็โกรธทุกวันนะเก็บมาทุกวันนะ
อ๋อ
เผลอๆแตกเมื่อไรมัน ตาย
ครับ
อย่าอยู่เลยว่าแทงกันตายเลยยิงกันตายฆ่ากันตายอย่างประมาณนั้นนะ
อืม ครับ เพราะเหมือนหลวงตาเคยบอกว่าบางดวงวิญญาณเนี่ยบุญมันก็ไม่เอาเราไปแผ่ให้มันไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาอย่ามายุ่งกับเรื่องของหนูมายุ่งของฉัน มันทำฉันมา
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นแหละ ไม่เอา
ไม่เอา
รอมันอย่างเดียวเลย
ครับ
เอาจริงๆนะตูเนี่ย
โอ
ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย
้
เขาคงบังคับ โอ้ คงบังคับหลายปีอ่ะ
ครับ
ค่อนชีวิตนู่นนะ
อืม
มันทุกข์ตลอด เวลาไง โดน กรรมอ่ะโตกรรมจะกรรมดีหรือไม่ดีเป็นมันเวลาของกรรมเนี่ยมันเป็นเวลา เรามาเสวยนะทั้งกรรมดีก็มีเวลาของมัน หมดก็คือหมดนะ
ครับ
ทั้งดีและไม่ดีอ่ะ ถ้าเราไม่ต่อเนี่ย
มันก็หมดเหมือนกัน
เก็บขยะนะ
ครับ
เก็บขยะกินนะ
อืม
อาศัยมนุษย์ด้วยกัน แต่ถ้าวิญญาณก็อาศัยใครไม่ได้ก็นั่ง เป็นทุกข์อยู่ตามริมถนนนั่นแหละ
ครับ
ไปกินตามที่เขาเซ่นไหว้อะ กินก็ไม่อิ่มหรอกกินอิ่มแล้วก็หิวอีกละ
อืม
อิ่มปั๊บหิวปุ๊บ
ครับ
มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี มันเป็นความรู้สึก
อืม มีคนถามว่าอย่างเรามาสวดที่นี่นะครับหลวงตา วิญญาณเนี่ยเขามาสวดกับเราเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
มันอยู่ที่วิญญาณแถวนี้เยอะก็มาเยอะ แต่ที่แน่ๆคือ เทวดาได้เยอะ
เทวดาเยอะ
ใช่
ครับ
เพราะเทวดาเขา สวดที่ไหนเขามาสวดกับเรานะหมายถึงอายุเขาไง
อืม
เหมือนเราตายไปเป็นเทวดาเราก็ อายุความสว่างก็หมดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเราเกิดมากระเตรียมตัวตายนี่อย่างนั้นแหละ ทีนี้เทวดาเนี่ยถ้ามาสวดกับเราเนี่ยอายุเขามากขึ้นนะ
ครับ
ถึงจะน้อยหน่อยแต่เขาไม่ได้ใช้กรรม ไม่ใช่บุญของเขาไง
อ๋อ
คือต่อบุญจากเรา
ครับ
ไม่รู้ว่าบางวิญญาณมันต่อถึงยุคพระศรี
อืม
จะไม่ลงมา
แล้วอย่าง เทวดาบางดวงที่เขา ดูแลหลวงตาที่เขารู้จักหลวงตาแต่ว่าเขามาเจอเราสวดมนต์ด้วยนะครับเขาก็จะรู้จักเราไปด้วยไหมครับ
รู้สิ
อืม
ทำไมเขาจะไม่รู้
ครับ
ในโลกวิญญาณนี่จะไม่รู้ยิ่งเทวดายิ่งรู้
อืม
เขาไม่ได้น้อมมาที่หลวงตาองค์เดียวหรอก เขาก็น้อมมาทุกคนนะ เพราะทุกคนมีรูปมีนาม
เพราะทุกคนก็มีบุญมีแสงสว่างมีความดี
มี เวลาสวดเนี่ย กำลังจักรพรรดิก็มาทุกคน แล้วกำลังบุญตัวเองอีกล่ะ ที่สร้างมาในอดีตที่ยังเหลืออยู่
ครับ
เนี่ยเขาที่ว่าคนมีบุญ คนมีบุญต้องคือทรงอารมณ์ให้เป็นบุญ
อ๋อ
บุญตัวนี้คือมันมีกำลัง ไอ้ตัวตัดกำลังคืออะไร คืออารมณ์ไม่ดี เนี่ยมันตัดรอน
ครับ
อย่าไปตัดรอนตัวเองท่านบอก
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วชาตินี้ก็มากินนอนสวดมนต์
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วกินนอนสวดมนต์เนี่ย ถ้า ไม่ชอบใจคนก็เข้าป่าเนี่ยนะ ไปกลางกฎในป่าได้นะ
ครับ
ถ้าไม่กลัว
คือมากินนอนสวดมนต์ครับหลวงตาจริงๆแล้วถ้าว่ากันจริงๆคืออารมณ์หรือคลื่นไม่ดีแทบจะไม่มี
ไม่มีนะยกเว้นไปรับมา
รับมาทาง
ใช่
หูจมูกที่เราเห็น
ใช่
อืม
ถ้าไม่รับมาคือไม่มา
อืม
ผัวเมียด่ากันมา ถ้าไม่ด่าจะมาไหม ไม่มา ปัจจุบันมันดึงอดีตเข้าใจไหม
ครับ อืม
อันเนี้ยสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ยบางคนมีอดีตเคย ฝึกอะไรมามันมานะมันต่อนะ
ครับ
ถ้าไม่มีก็ต้องฝึกปัจจุบัน
อืม
ถ้าไม่มี คือไม่มา
ถ้าไม่มีคือไม่มา
สวดแล้วสวดอีกยังไม่มาสักที ไม่มาได้ไงมันหมดแล้ว
ครับ
กินไปหมดแล้ว
อืม
ไม่เหลือต้องทำปัจจุบันมันไปอนาคต
อ๋อ
น้องให้เข้าใจตามความเป็นจริงไง
ครับ
ว่าโอ้ขอหลวงปู่ไม่ได้สักที ท่านก็ยังบ่นบอกไม่รู้ข้าจะว่ายังไงเองกินหมดแล้วอ่ะ
กินหมดแล้วไม่ทำเพิ่มนะครับ
ประโยชน์กับตัวเองก็ยังไม่มีเลยประโยชน์คนอื่นก็ไม่มีเลย
อืม ครับ
แล้วใครจะช่วยเองล่ะ
อ๋อ แล้วถ้าหากว่ามีที่ของตัวเองอยากทำบ้านตัวเองเป็นสำนักหรือเป็นดงฤาษีบ้างนะครับหลวงตาเราต้องฝึกตัวเองยังไงก่อนนะ
เราก็สวดมนต์นี่ ให้เชิญวิญญาณแถวนั้นมาสวดกับเรา
อ๋อ
อันดับแรกอย่าไปไม่ต้องไปช่วยมนุษย์หรอก
ยังไม่ต้องชวนมนุษย์นะครับ
ไม่ต้องวิญญาณแถวเนี้ยมาสวดมายังไงก็มาเชื่อสิ
อ๋อ
ไม่ต้องไปไหนหรอก
กะว่าจะลาออกมาจากงานแล้วมาทำอยู่บ้านจริงๆจังๆเลย
โอ้ยิ่งดีเลยสวดเลย
ครับ
พอเงินจะหมดพอดีพวกเยอะมาเยอะแล้วตอนนี้
อืม ครับ
อาศัยพวกต่อไป
อืม คือสวดเอาพวกเป็นวิญญาณก่อน
ถูก
อืมแล้ววิญญาณเหล่านั้นก็ไปดึงคน
วิญญาณมันมาจากใครอ่ะ
ก็มาจากคน
ก็มาจากคนนะ
ครับ
มันไม่ไปบอกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ๋อคือทุกดวงวิญญาณก็มีญาติ
ถูก
อ๋อ
แต่มันดึงไม่ได้อ่ะ
เพราะยังไม่มีกำลัง
ญาติ บางญาติเนี่ยกว่าจะเจาะเข้าไม่เข้า ลำบาก
ครับ
บางวิญญาณ ญาติไม่มีความเชื่อเลยก็เจาะไม่ได้เลย
อืม
ไม่ยอมรับเลยยุคปัจจุบันนะ วัตถุมันเจริญเนี่ย
ครับ
เข้าใจยากนะพูดถึง
อืมบางคนบอก
ถ้ามาว่าฝึกจริงๆนี่
ครับ
ไม่สัมผัสจริงๆนี่ ความเชื่อนี่น้อย
อืม เพราะหลายคนยังบอกว่ามานั่งสวดมนต์ทำไมไม่ไปทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนบอกหลวงตาตั้งแต่เจอหลวงปู่แล้ว
ครับ
เฮ้ยมึงไปไหนไปวัดกูไปสวดมนต์
อืม
เฮ้ยมึงสวดมนต์มันได้อะไรวะ
<laughs>
มันถามประจำบอกกูไปพักว่ะ ขี้เกียจฟัง
อืม
หลายปีเข้าหลายปีหลวงตาไปฝึกถึง10 ปีอะลูก
กับหลวงปู่นะครับ
ใช่มันก็จะบวชอะ ท่านบอกเองไม่ต้องทำอะไรเลยเองอยู่กับพระนี่แหละเนี่ยอยู่กับพระเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าจิตเองอยู่กับพระเมื่อไหร่เนี่ยเองคิดอะไรไม่ออกมันเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตกับพระ อยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะพระก็จะเป็นพระได้เนี่ยท่านบอก โอ้ ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดท่านมีโลกธรรมด้วยไง อย่างหลวงปู่เนี่ย มีโลกมีโลก มีทุกอย่างในโลก เรื่องราวทั้งหมดโลกมีทุกอย่าง เรื่องธรรม เหลืออย่างเดียวยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแค่นั้นเอง
ครับ
นอกนั้นรู้หมดเลย
อืม
ทุกไปอยู่กับท่านเนี่ยทุกจะเอาอะไรอ่ะ
ได้หมดเลยครับ
ได้อ่ะ
อืม
เชื่อไหมล่ะ ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยหลวงตาเชื่อท่านเนี่ยจึงได้อย่างเงี้ย ลำพังคิดไม่ออกหรอก คิดหัวแตกคิดยังไม่ออกบางเรื่องนี่คิดไม่ออกเฮ้ยกูคิดมาได้ยังไงวะเนี่ย
ครับ ที่ทำมาเนี่ยนะครับ
ใหม่ๆคิดได้ยังไงวะ
อ๋อ
หลวงปู่หลวงพ่อสอนไว้ว่า
ครับ
ถ้าเองอยู่กับพระเนี่ย เองคิดออกแน่นอนแหละ
อืม
หลวงตาก็เลยมาแนะนำไปพวกที่เนี้ยฟังเนี้ย บางคนก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง <laughs> คนไหนเชื่อฝึกต่อเขาก็ได้เป็นจริงอย่างที่เขาเชื่อนะ
ครับ
เชื่อว่าท่าน มี
อืม
ไม่สังเกตเลยตุ หลวงตาไม่เคย พูดเรื่องอะไรเลยพูดเรื่องหลวงพ่ออย่างเดียวเลย คนมาที่วัดเอ้าหลวงตาช่วยหน่อย จุดเทียนหนึ่งเล่มอธิษฐานกับหลวงปู่เลย
ครับ
ในเรื่องราวในชีวิต
อืม
ถ้ามาปรึกษาเราเนี่ยเราพาเขาลกเขาโปกแน่นอนเลย <laughs> ช่วยหนูด้วยหลวงตาช่วยผมด้วยโอ้โหหลวงตาแย่กว่าเราอีก ช่วยไม่ได้
<laughs> ครับ
หลวงปู่ช่วยได้
อ๋อ
<laughs> ดีไหม
แล้วบอกกับหลวงปู่เมื่อไหร่หลวงปู่จะให้คำตอบเราครับ
ถามไปเรื่อยๆถามจนได้คำตอบนั่นแหละ
ถามไปเรื่อยๆอ๋อ หลวงตาบอกว่าสวดมนต์เนี่ยให้ลืมตาสวดให้มองภาพ ลืมตาเนี่ยดีกว่าหลับตายังไงครับ
เอาตุลืมตาในภาพ หลวงปู่เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ไม่ใช่เพ่งนะอย่าไปเพ่งนะ เฉยๆแล้วก็หลับตาหน่อยๆหรือไม่มองไปที่อื่นแล้วก็มองท่านบ่อย
อืม
มันจะสัมผัสเรื่องรูปกับนาม
รูปกับนาม
รูปกับรูปคือตาเราเห็นรูป จิตจะสัมผัสด้วยนามธรรม คือความรู้สึก
ครับ
ใช่ไหมล่ะ คนลุก
อ๋อ
มาจากอะไรมาจากมองหลวงปู่
ครับ
บารมี
อืม
สัมผัสที่จิตมันก็ออกที่ธาตุ
ครับ
ฝึกไปหลายวันหลายเดือนหลายปีเขาไม่ไปไหนหรอก อยู่กับท่านนี่แหละ เพียงแต่คนเดินมาเขาจะรู้ว่ามันคิดอะไร เพราะตาเห็นรูปเนี่ยจิตจะสัมผัสด้วยนามธรรมคือความรู้สึก
ครับ
ถ้าจ่อฝึกจ่อจ่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างหลวงตา ตอนนี้มันคงฝึกเยอะนะตุ๊
อืม
เขาจะไม่ไปไหน
อยู่กับหลวงปู่อย่างเดียว
เขาอยู่ในห้องนั่นแหละ
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนกินนอนสวดมนต์ มีคนส่งข้าว ถ้ามีเงินเขาซื้อข้าวดีกว่า
อืม
อยู่กับท่านนะคุยทั้งวันทั้งคืน
ครับ
คุยจนหลับ ไม่ไปไหน ทีนี้มันก็เริ่มรู้แล้ว รู้ไปเรื่อยๆเรื่องราวของเราไม่ต้องเรื่องคนอื่นหรอก
ครับ
หลวงปู่มีใครเดินมาเนี่ยวันเนี้ย ผ่านหน้าห้องหนูเนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
ถ้าทำแล้วเนี่ยตัวว่าตัวจะขี้เกียจไม่เอา
โอ้มีอะไรให้
โอ้
ทดสอบมีอะไรให้เล่น
โคตร โคตรสนุกเลย
ครับอืม
ไม่ยุ่งกับใครด้วย ใครไม่เรียกกูก็ไม่สนใจ เพลินอยู่กับหลวงปู่ไง
นามธรรมจริงๆก็คือบุญและบารมีหรือพลังงานของธาตุนั้นๆเนี่ยครับ
คือกรรม คือกรรมของแต่ละคน ที่ทำไว้บันทึกไว้
กรรมของแต่ละคน
คนเสวยกรรมดีคือ รู้สึกดี คนเสวยกรรมไม่ดีเราเห็นเราก็รู้สึกไม่ดีไงเข้าใจไหม
อ๋อ
ความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันจะรู้ด้วยว่ากรรมเหตุอะไรเพราะเหตุอะไร มันลึกเข้าไปเรื่อยๆเลย
อืม ครับ มันเห็นคนนี้ทำไมคนนี้ดูเป็นทุกข์
ใช่
นะมองลงไปก็จะรู้ว่าเขาเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะเหตุใดเพราะใคร
ถูก ใช่
อ๋อ
คือเราเห็นรูปอยู่แล้ว
ครับ
มีรูปมีนามไง ง่ายเนี่ยนะ ง่ายสุด ถามลอตเตอรี่ยังได้เลย